สวัสดี FC ทุกคนอันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะพามาทำงานค่ะ ตอนนี้เราผ่านตลาดรถไฟนะคะ ตลาดศาลาน้ำร้อน ตรงมุมนี้จะมีสถานีรถไฟธนบุรีนะคะ อันนี้จะอ้อมมาทางนี้จะเป็น ตลาดอีกฟากหนึ่งนะคะถนนนะ หน้าสถานีตำรวจ ธนบุรี ตำรวจรถไฟธนบุรีนะคะ อันนี้นั่งรถสองแถวค่ะ ประมาณตี5:15นะคะเนี่ยรถสองแถวนี้มาแต่เช้าหน่อย จะไม่มีคนเท่าไหร่ บางคนก็คุณแม่ค้าขึ้นมาก็จะเต็มนะคะ ลงตรงตลาดแล้วก็หมดแล้ว เหลือพวกป้าก็จะประมาณ 2-3 คน ฝั่งนี้3คนรวมทั้งป้าแล้วนะคะ เนี่ย <laughs> ฝั่งนู้นคุณแม่ค้าลงหมดแล้วตรงตลาดรถไฟอะค่ะ ลงกันหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ รถสองแถวก็จะวิ่งมาอ้อมมาทางวัดนะคะ ถนนข้างวัดแล้วก็จะเป็น ทางรถไฟที่เขาจะมาเปลี่ยนสับรางตรงนี้ค่ะ ตรงแม่เขาเรียกคลองบางกอกน้อยนะคะ FC ทุกคนคลองบางกอกน้อย แล้วก็จะมีของกรมอู่ทหารเรือที่วางที่ประทับที่เก็บเรือพระที่นั่งนะคะ ทั้งหมดเลย เรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์เรือพระที่นั่งครุฑอะไรสักอย่างเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวป้าเทาจะไปถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะคะ คลิปหลังก่อนนะคะ แต่ช่วงนี้มันจะมืดๆอยู่ค่ะ มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเห็นแต่เห็นแสงไฟนะคะ จะแสงไฟที่วัดนะคะ จะสวยงามมากเลยค่ะ วัดอมรินทิรารามนะคะ อมรินทารามนะคะ FC ทุกคนนี่ค่ะ หรือวัดเรียกสั้นๆก็จะเป็นวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ อันนี้นี่ค่ะ เราถึงแล้วค่ะ จุดตรงนี้ประตู5นะคะ ประตูผี มันจะมี เขาเรียกอะไรทำไมถึงเรียกประตูผีตรงนี้นะคะ มันจะมีตึกอดุลเดชวิกรมอะค่ะ จะเป็นที่เก็บศพคน body ที่ว่าท่านเสียชีวิตแล้วค่ะ มาเก็บตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะ นำออกไป ฌาปนกิจนะคะ ตามประเพณีต่างๆของแต่ละคน และนี่ ตอนนี้ป้าเทาก็เดินข้ามถนนนะคะ เพื่อที่ไปตึกปิยมหาราชการุณนะคะ ถนนสายนี้ก็จะมีบรรยากาศจะเงียบหน่อยนะคะ ข้างหลังจะเป็น วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ วัดอมรินทารามนะคะ วรวิหารนะคะ เป็นวัดหลวงอยู่ข้างๆศิริราชเรานะคะ ก็จะเป็นเหมือนวัดของศิริราชเรานี่แหละ เวลามีงานประเพณีอะไรงานบุญอะไรก็จะมีแต่พวกชาวศิริราชนะคะ แล้วก็ ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงนะคะ มาทำบุญกันตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะป้าเทากำลังจะเดินเข้าตึกนะคะ ให้ชมบรรยากาศข้างหลังนะคะ ว่าเงียบเนี่ยถ้าจะประมาณ7โมง6โมงกว่าจะเข้า7โมงนี้ก็จะมีคุณพยาบาลนะคะ น้องๆพยาบาล เขาเข้า7 โมงอะค่ะเขาก็จะ เหมือนคลิปที่ถ่ายช่วงก่อนๆนะคะ จะเดินลงจากรถ <laughs> รับส่งพนักงานนะคะ ก็รีบกันใหญ่เพื่อที่จะไปหาซื้อของกินเสบียงเอาไปตั้งไว้กินตอนเที่ยงนะคะ FC ทุกคนนี่ค่ะ ชีวิตก็การทำงานของที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่นะคะ คนไข้ก็รอเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนะคะตามเวลารถรับส่งเราจะมีเป็นเวลานะคะ แต่เขาก็จะออกทุก30 นาที 20 นาทีในช่วงเวลาที่เร่งด่วนนะคะ อันนี้ถึงแล้วค่ะ ตึกปิยะเรานะคะ สแกนหน้าประมาณสแกนหน้าก่อนนะคะ ต้องสแกนหน้าเข้าออกทุกครั้งเลยอะค่ะ สแกนหน้าเข้าออกทุกครั้งนะคะ แล้วก็ เดินขึ้นมาทำงาน พอเข้ามาตึกนี่จะเย็นจวบเลย คือบรรยากาศต่างกันมากเลยค่ะ อากาศนี่คนละขั้วโลกเลยอะค่ะ FC ทุกคนเนี่ยค่ะ อยู่ข้างนอกร้อนมาก แต่เข้ามาข้างในทั้งตึกนี้เย็นมากเลยค่ะ อันน้องๆมีถ่ายรูปการ์ตูนมาด้วยว่าที่ทำงานใส่เสื้อกันหนาวแต่ออกไปนี่ใส่เสื้อกล้ามกัน นี่ค่ะบรรยากาศตอนตี 5ดีไหมคะ ตรงนี้ HR ฝ่ายบุคคล ห้องนี้จะเป็นชุดพนักงาน สวัสดิการ นี่ค่ะบรรยากาศตี 5จะมีโอ้กลิ่น <laughs> น้ำมันมวย จะมีคุณแม่บ้านคุณ เหลือคุณแม่บ้านนะคะ บางทียังไม่ตื่นก็มีนะ ทำความสะอาดล้างอะไรนี่ตรง เงียบมากอ๋อตื่นแล้วที่ คุณแม่บ้านแกนั่งพักอยู่เวรดึกอะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศออฟฟิศ เหมือนมีคนมาแล้วนะเนี่ย เปิดประตูไว้เรียบร้อยแล้ว เปิดประตูไว้เรียบร้อยแล้วมีการดูเรียบร้อยแล้ว ค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะป้าเทามาตี 5มาถึงโรงพยาบาลก็ตี 5 21 นาฬิกาแล้วก็ประมาณตี นี่ค่ะตี 5จะครึ่งแล้วตี 5:25ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ท้ายคลิปค่ะ แล้วมีเหยื่อตกปลามาจำหน่ายนะคะเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทานะคะ สนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้ผสมน้ำเปล่านะคะ แล้วก็สามารถตกได้เลยนะคะ FC ทุกคน ไม่ต้องมีส่วนอื่นผสมเลยค่ะม่านหมาน